สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับว่าความรักของชาวราศีเมถุนจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีเมถุนในเดือนกุมภาพันธ์กันเลยดีกว่านะครับ มีไพ่ของ Four of Swords เข้ามานะครับ เป็นไพ่ใบแรก ไพ่ของคนคนหนึ่งที่กำลังนั่งรอปัญหาต่างๆที่ผ่านพ้นมาหรือว่านิ่งเฉย กับการที่มีใครสักคนหนึ่งเนี่ยมีปัญหานิ่งเฉยนะครับ รู้สึกเหมือนกับใครสักคนหนึ่งรอคอยคุณอยู่นั่นเอง ฉะนั้น Four of Swords หมายความว่าปัญหาเหล่านี้ เขามักจะเป็นคนที่นิ่งเฉยเสียใจหรือห่างออกคุณออกไป แต่สุดท้ายสี่ดาบหมายความว่าเขากำลังรอการติดต่อหรือรอการ สื่อสารบางอย่างจากชาวราศีเมถุนนั่นเอง เช่นไพ่ใบแรกผมขอทำนายแบบนี้ว่ามีใครสักคนนึงทำร้ายคุณหรือมีปัญหากับคุณเนี่ยนะครับชาวราศีเมถุนเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปเนี่ยมีการที่เขารออยู่ว่าคุณจะปกป้องไหมคุณยังเป็นบ้านหลังเดียวกันอยู่หรือเปล่า เราจะมีทางหวนคืนกลับมาไหม ฉะนั้น Four of Swords คือการกลับมาที่เขาอาจจะเหมือนกับเป็นการกลับมาแบบรอคอยการติดต่อจากคุณ รอคอยสัญญาณบางอย่างจากชาวราศีเมถุนนั่นเอง เพราะไพ่ของสี่ดาบหมายความว่าคนคนนี้เขาเหนื่อยล้าเห็นไหมครับเขากลับมานั่งพักเขากลับมานั่งอยู่ตรงที่เดิมที่เขาเคยมีคุณนะแต่วันนี้อาจจะมีดาบหลายๆเล่มที่เฮ้ยเขากลับมาแล้วเจอปัญหาเขากลับมาไม่ได้เพราะปัญหามันยังคงอยู่ หรือกลับมาแล้วชาวราศีเมถุนหลายท่านเนี่ยอาจจะมีไกลห่างออกไปอาจจะรู้สึกว่าบ้านของเขาเนี่ยนะครับมันเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไร เจ็บปวดเสียใจหรือจะสูญเสีย หรือว่าทำปัญหาไว้หนักทำปัญหาไว้ร้อนรนอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมา ฉันไพ่เป็นที่ทำนายแบบนี้ว่ามีใครสักคนหนึ่งกำลังกลับมานั่งรอคุณด้วยการแบบรอสัญญาณบางอย่างจากชาวราศีเมถุน รอการติดต่อสื่อสารจากคุณ รอคอยต่างๆนานาว่าคุณจะทำอะไรเพื่อเขาไหมกับปัญหาที่ห่างกันเลิกกันหรือนิ่งต่อกันกับความรู้สึกที่นิ่งต่อกันในตอนนี้ใช่ค่ะหลายคนจะมีการนิ่งนะครับหรือว่า ต่างคนต่างแบบนิ่งต่อกันต่างคนต่างอยากเอาชนะกัน แต่เขารู้ตัวว่าเขาคนนี้ เขารู้ตัวนะว่าสี่ดาบเขารู้ตัวนะว่าเขาทำให้คุณเจ็บเขารู้ตัวนะครับว่าเขาทำร้ายคุณ แต่เขาก็ยังคิดว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเขายังนั่งอยู่ตรงนี้แล้วเขาคิดว่าเขานั่งอยู่ตรงที่เดิมได้แล้วคุณจะกลับมาแบบกลับมาโปรเทคกลับมาติดต่อ ก็เลยนะว่ามีใครสักคนหนึ่งรอการติดต่อสื่อสารจากชาวราศีเมถุนเพราะเขาเชื่อมั่นครับในไพ่ใบที่สองเขาเชื่อมั่นใน Queen of Pentacles หรือเชื่อมั่นในตัวของชาวราศีเมถุนเองว่าคุณเปรียบเสมือนกับคนที่ถือเหรียญในมือ เขาเชื่อมาตลอดว่าคุณเป็นคนที่รักเขายังไงคุณก็ดีกับเขายังไงคุณก็มั่นคงเสมอต้นเสมอปลายกับเขามันเหมือนกับไม่ว่าเขาจะทำให้คุณเจ็บนะครับข้างหลังเห็นไหมครับเมื่อก่อนเขาจะทำร้ายคุณเท่าไหร่นะครับเขาจะทำให้คุณเจ็บเท่าไหร่คุณก็ยังนั่งอยู่ตรงนี้ ฉันไพ่ควีนถือเหรียญหมายความว่าความรักของชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าเนี่ยคนรักของคุณเนี่ยรอคอยการติดต่อจากคุณว่าเขาเชื่อมั่น ว่าคุณยังอยู่ที่เดิมว่าคุณจะรักเขาเหมือนเดิมว่าคุณยังไม่ไปไหนเขาเลยคิดว่าเขาสามารถกลับมาและเจอคุณเสมอกลับมาก็จะได้รับการติดต่อหรือการช่วยเหลือหรือได้รับความรักจากคุณเหมือนเดิม นะครับฉะนั้นไพ่ใบนี้ขอตอบแบบนี้นะกันว่าชาวราศีเมถุนเองคนรักของคุณเขามองคุณว่าค่อนข้างจะมีเสน่ห์มีความมั่นคงมีการที่ช่วยเหลือดูแลเขาหรือการ protect เขาการ support เขาอาจจะเป็นเรื่องของการที่ให้สิ่งดีกับเขามาตลอดเขาเลยเชื่อถือเชื่อมั่นในความรักที่ชาวราศีเมถุนมีนั่นเองครับ ผมเลยทำนายว่าไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะชัดเจนของความรู้สึกที่เขามีต่อคุณและคุณเองถามว่าเป็นยังไงบ้างที่คุณนั่งอยู่ตรงนี้เพราะที่นั่งเนี่ยมันอาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ยังรักอยู่แต่ตราบใดถ้าเกิดคุณถูกทำร้ายมากๆเห็นไหมครับมันไม่เหลือที่นั่งแล้วอ่ะมันไม่เหลือที่ให้รอมันไม่เหลือที่ให้ยืนแล้วอ่ะไพ่ใบนี้เป็นเสมือนกับความรักที่ชาวราศีเมถุนเองถ้าเกิดคุณถูกทำร้ายมากๆหรือเหมือนพังมากๆหัวใจเราพังเมื่อไหร่คุณอาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ The Tower ไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แล้ว ก็เลยนะว่าการที่เขารอคุณเนี่ยคุณอาจจะไม่กลับไปติดต่อเขาหรือว่าจะเหมือนกับปล่อยให้เป็นมันจบไปตามเวรตามกรรมหรือปล่อยให้ปัญหาทุกอย่างเนี่ยคนที่ทำร้ายคุณต้องกลับมาแก้ไขเอง ซึ่ง The Tower หมายความว่าเขาอาจจะเหมือนกับมองว่าสิ่งที่เขาทำลงไปเนี่ยยังไงมันอาจจะพังแต่มันก็ซ่อมได้แต่ชาวราศีเมถุนเองนะครับไพ่ของดวงชะตาของคุณเนี่ยมันเหมือนกับการจบปัญหาที่มันมันจบมันพังไปแล้วทั้งใจนะครับก้อนหินยังแหลกเป็นเม็ดทรายเราก็เหมือนกันหัวใจของเราก็เหมือนกันมาภาษาอะไรกับหัวใจนั่นเอง ซึ่ง The Tower หมายความว่าคุณเคยแบบเป็นคนรักกันอยู่เคียงข้างกันไม่คิดว่ามันจะพังไม่คิดว่าจะเลิกแต่อยู่ก็เหมือนกับมีเหตุให้ต้องเลิกมีเหตุให้ต้องพังเพราะเรื่องของอารมณ์เรื่องของการที่ เราไม่ทราบมือที่สามความไม่เข้าใจกันทำให้แตกแยกทำให้ทุกอย่างมันพังไปตั้งกี่ครั้งแล้ว ซึ่ง The Tower ใบนี้หมายความว่าเราพยายามจะซ่อมอีกคนนึงอยากจะรักคุณอยากจะรักอยากจะเป็นครอบครัวอยากอยู่ด้วยกันอย่างมั่นคงดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันแต่มารู้ความจริงบางอย่างว่าเราไม่ได้เป็นคนทำลายมันน่ะเขากลับกลายเป็นคนที่ทิ้งกันไปเขากลับกลายเป็นคนที่พรากจากหรือบอกเลิกบอกลาทิ้งความเสียใจทิ้งพังทลายแต่อย่างน้อยมันก็เป็นความมั่นคงในเรื่องของความรักครั้งหนึ่งนะ ซึ่ง The Tower ใบนี้ขอทำนายเลยว่าคนรักของชาวราศีเมถุนท่านเขาอาจจะมีการเลิกลาคุณไปด้วยการใช้อารมณ์ด้วยการพังมันไปด้วยการจบมันไปแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำลงไปเนี่ย มันเหมือนกับบ้านกับ Queen of Pentacles น่ะมันเป็นความหมายของคำว่ารักมันเป็นความมั่นคงความจริงใจที่ครั้งหนึ่งเราให้เขาเต็มที่ครั้งหนึ่งเราคิดจะสร้างครอบครัวครั้งนึงเราเป็นครอบครัวหรือรักเขาขนาดนี้แล้วนะ ฉันไพ่ก็เลยทำนายแบบนี้ว่าคนที่เขาทำร้ายคุณไปเนี่ยมักจะใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งหรือเวลามีปัญหาเนี่ยก็มักจะมาทำดีก็มักจะมาคิดถึงคุณก็มักจะมาเหมือนกับดีกันกลับมารักกันกลับมาแก้ไขแต่เวลาเหมือนกับเราช่วยเหลือดูแลเขารักเขาแล้วเนี่ยเขาก็เหมือนคนคนหนึ่งที่อยู่ๆก็ถือคบเพลิงอยู่ก็เผาบ้านอยู่ๆก็ทำร้ายกันอยู่ๆก็เผากันไปอยู่ๆก็เลิกกันลากันไปนั่นเอง ฉะนั้น Knight of Wands หรืออัศวินถือไม้เท้าไปเนี่ยหมายความว่าคนคนหนึ่งเนี่ยเขาคิดว่าเขาทำร้ายคุณได้เขาก็ทำ นะครับแต่เขามักจะกลับมาตอนที่เขาเนี่ยไม่เหลือสิ่งดีๆหรือว่าไปเจอปัญหามาเวลาเจ็บมาเนี่ยเขาก็กลับมาหาคุณทุกครั้งเลยนะ ก็เลยทำให้คนรักของชาวราศีเมถุนทั้งหมดทั้งมวลไพ่สี่ใบนี้คือการที่เขารอการกลับมาติดต่อสื่อสารจากชาวราศีเมถุนเขารอให้คุณทำอะไรบางอย่างเพื่อเขาแต่เขาไม่เคยคิดเลยว่าเขาทำให้คุณเจ็บแค่ไหนเขาทำร้ายคุณแค่ไหนเขาทำให้คุณเสียใจมากแค่ไหนเวลาเขากลับมาเขามักจะกลับมาตอนที่มันเหมือนกับปัญหามันเกิดขึ้นแล้วกลับมาจนตอนที่เขามีปัญหาหรือเจอความทุกข์ หรือไปไม่รอดก็เลยกลับมาคิดได้นะครับแต่เวลาทำร้ายเราเนี่ยกลับไม่ยอมคิดดีๆนั่นเอง ฉันไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ใบที่สี่ครับ ทำนายความรักของชาวราศีเมถุนหรือท่านเรียกว่า Four of Wands สิ่งที่คุณหยิบยื่นให้เขาไปมันเหมือนกับความรักที่เหมือนกับแฟนครอบครัวเนื้อคู่นะครับหรือความรักที่มันเหมือนกับการเฉลิมฉลองความเข้าใจกันและกันหลายๆคนอาจจะถึงขั้นแต่งงานสร้างครอบครัวหรือวางแผนชีวิตไว้แบบนั้นเลยนะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งที่สวยงามที่คุณมองโดยตลอดว่าเฮ้ยเราจะมีความสุขเราจะมีความรักเราจะมีเหมือนกับภาพความฝันแต่งงานนะครับเข้าใจกันนะนะครับไม่อยากจะให้เหมือนกับคนคนหนึ่งที่เลิกกันหรือจากกันไปแล้วเหมือนกับต้องกลับมาทำร้ายกันซ้ำๆอ่ะ ฉะนั้น Four of Wands ก็เลยทำนายแบบนี้ว่าคนที่เขารอสัญญาณจากคุณหรือรอการติดต่อสื่อสารจากคุณอยู่เนี่ยเขาอาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ได้แต่รอปล่อยปัญหาไปเป็นแบบนี้แต่สุดท้ายเขาอาจจะกลับมาเป็นคนเขาทนไม่ไหวอ่ะเขากลับมาเพราะเขาทนไม่ไหวกับความรู้สึกที่ว่า Knight of Wands The Tower เขากลับมาเพราะทนไม่ไหวที่จะสูญเสียหรือความมั่นคงหรือชีวิตของเขาหรือบ้านหลังนี้ของเขาหรือหัวใจของเขาเนี่ยมันหายไปหรือมันพังไปหรือเขาทำร้ายคุณไปด้วยความรู้สึกที่เขาจะเสียคุณไปจริงๆนั่นเอง ก็เลยทำนายแบบนี้ครับถ้าเกิดคุณปล่อยเขารอมันจะเป็นยังไงบ้างไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่าสุดท้ายเขาก็กลับมาให้คุณดูแลรักษาอีกแหละแต่เป็น The Strength หมายความว่าคนคนหนึ่งเขารอสัญญาณรอคอยการติดต่อรอคอยการสื่อสารจากชาวราศีเมถุนอยู่แต่ถ้าเกิดคุณไม่ทำเขาก็กลับมานะแต่กลับมาเป็นเหมือนกับ The Strength กลับมาเพราะเจ็บกลับมาเพราะเสียใจกลับมาเพราะทนความรักความห่วงใยทนความรู้สึกที่คุณเคยช่วยเหลือดูแลเขาไม่ไหวก็เลยกลับมาหาให้คุณเนี่ยดูแลเขาช่วยเหลือเขาอีกแต่อย่าลืมนะถ้าเกิดเขาไม่ได้กลับมาด้วยใจเขากลับมาแค่ร่างกายเขากลับมาเพราะเขาเดือดร้อนเนี่ยเขาก็อาจจะกลับมาแล้วก็ทำร้ายคุณอีกกลับมาแล้วทำให้คุณเจ็บกลับมาเพราะไม่เหลือใครและกลับมาผลประโยชน์ก็ได้แต่ถ้าเกิดใครก็ตามถ้าเกิดอยากจะลองดูอยากจะรู้ว่าเขาดีหรือไม่ดีเนี่ยไพ่ใบนี้คือ The Strength เห็นไหมครับ Devil ลองส่งคลิปนี้ลองแชร์คลิปนี้หรือลองไปส่งสัญญาณบางอย่างให้เขาดูว่าถ้าเกิดเขารักหรือต้องการคุณจริงๆ นะครับคุณเข้าไปหาเขาคุณพยายามดึงเขากลับคืนมานะครับแล้วคุณเหมือนกับคนคนหนึ่งที่เขารอคุณจริงๆหรือเขารักคุณหรือเขาต้องการคุณจริงๆเนี่ย นะครับคุณส่งคลิปนี้แชร์คลิปนี้หรือบอกอะไรบางอย่างให้เขารู้เหมือนกับที่เขารอคุณการสื่อสารจากคุณอยู่เนี่ยถ้าการสื่อสารหรือการส่งสัญญาณของคุณเนี่ยไปถึงหัวใจเขา นะครับมันจะเป็นไพ่ของการที่เขากลับมาด้วยความรู้สึกที่ว่ากลับมารักกันจริงๆกลับมาเพราะ The Justice กลับมาเพราะเนื้อคู่กลับมาเพราะความถูกต้องความเข้าใจและสิ่งดีๆที่มีให้กับกันจริงๆ เช่น The Justice ทำนายแบบนี้เลยว่าความรักของชาวราศีเมถุนคนที่คุณรักเนี่ยคุณอาจจะมองว่าคุณไม่ได้อะไรคุณอาจจะมองว่าทำไปทำไมหรือรอแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาไม่กลับมาหรอก นะครับหรืออาจจะไม่มีทีท่าที่จะกลับมาเลยแต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่า The Justice กับ The Strength ครับคุณจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้กลับมาก็ทำร้ายกันกลับมาก็เจ็บกลับมาก็ มันเหมือนกับกลับมาก็ไม่ดีอ่ะหรือจะลองเจ็บครั้งเดียวเจ็บแต่จบเจ็บนิดเดียวไปเลยดีกว่าไหมเพราะ The Justice กับ The Strength หมายความว่าลองดูลองเป็นลองให้เขาลองเหมือนกับให้เขามาลองรู้สึกลองเข้าใจนะครับลองมาเห็นลองมาเจอแบบเราบ้างจะได้รู้ว่าเขาทำร้ายเราได้กี่ครั้งทำร้ายเราได้แค่ไหนมันเจ็บมันท้าทายแค่ไหน ฉันเดชจัสติสทำนายแบบนี้เลยว่าความรักของคุณเนี่ยมันอาจจะเหมือนกับถ้าเกิดไม่ได้รักแท้ก็เสียรักแท้ก็เสียกันไปเลยก็จบแต่เจ็บเจ็บแต่จบไปเลยดีกว่าเจ็บนิดเดียวนั่นเอง ถ้าเดชจัสติสทำนายแบบนี้แล้วกันว่าความรักของชาวราศีเมถุนกับคนที่คุณรักที่เลิกรากันไปเนี่ยสุดท้ายยังไงก็กลับมาอยู่แล้วเพราะยังไม่หมดเวรหมดกรรมจะกลับมาเป็นความรักจะกลับมาดีนะครับแต่ถ้าเกิดเขากลับมาตอนที่ชาวราศีเมถุนท่านไม่ได้ไปส่งสัญญาณหรือไม่ได้ไปตามเขาเนี่ยอาจจะเป็นการกลับมาสร้างเวรสร้างกรรมอาจจะเป็นการกลับมาเพราะเขาเห็นแล้วรู้รักจากรักแท้คุณแล้วแต่กลับมาด้วยความรู้สึกที่เดอะจัสติสครับ กลับมาเพราะเขาเหมือนกับคนคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปไม่รอดมีปัญหาก็เลยกลับมาเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ตามคอยคุณตามเห็นคุณเห็นคุณค่าคุณมากขึ้นแต่ก็มีโอกาสที่เขาเนี่ยจะไปอีกถ้าเกิดคุณไม่ได้แก้ไขหรือไม่ได้ ปรับเปลี่ยนความเข้าใจ นะครับฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลของไพ่ชุดนี้คือการที่ถ้าเกิดใครเลิกรากันไปอยากจะให้เข้าใจกันหรือปรับความเข้าใจกันหรือพยายามมองในสิ่งที่มันเป็นข้อดีนะครับมากกว่าการที่ใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลมากกว่าการใจร้อนมากกว่าการเลิกราไปเลือกคนอื่นลองมองที่หัวใจลองมองถึงสิ่งดีที่เคยช่วยเหลือเคยดูแลเคยรักกันมานั่นเองจะเข้าใจเลยว่าคุณสองคนคือเนื้อคู่คือรักแท้ของกันและกันยังไงก็หนีกันไม่พ้นน่ะ ฉะนั้นผมอย่างที่บอกไปครับเขากลับมาทำร้ายคุณหรือกลับมาผลประโยชน์ก็จริงนะแต่สุดท้ายมันหนีกันไม่พ้นหรอกยังไงก็ต้องกลับมาเหมือนเดิมยังไงก็ต้องกลับมาดีกันอยู่ดีอะไม่ว่าช้าหรือเร็วก็ตามแต่เมื่อไหร่จะรักกันสักทีนึงเมื่อไหร่จะเข้าใจกันสักทีนึงเมื่อไหร่จะเหมือนกับปัญหามันจะจบสักทีนึงชาวราศีเมถุนเองอาจจะเป็นคนที่ตัดสินใจเจ็บแต่จบนะครับเพราะ The Strength แล้วอะไม่อยากกลับไปดูแลคนที่เขาทำร้ายเราไม่อยากกลับไปเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรคอยดูแลด้วยความจริงใจแต่สุดท้ายกับคนที่รักและไว้ใจสุดท้ายกลับกลายเป็นคนที่ทำร้ายเราหรือทิ้งเราไปนั่นเองหรือกลับกลายเป็นคนที่ร้ายที่สุด ฉันไพ่ใบต่อมา ขึ้นมาว่า King of Cup หรือพระราชาถือถ้วยครับทำนายความรักของชาวราศีเมถุนท่านเลยว่ามีใครสักคนหนึ่งนะในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเขารู้สึกได้ถึงความรักของคุณเขารู้สึกได้ถึงความรู้สึกที่คุณเคยดูแลเคยช่วยเหลือและคุณรักเขาดูแลห่วงใยเขาแค่ไหนอ่ะเขาอาจจะทำร้ายคุณหรือนิ่งเฉยกับคุณไปก็จริงนะแต่สุดท้ายเห็นไหมครับไม่มีใครรักเขาหรือเข้าใจเขาเท่าคุณเลยเขาอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่ทำอะไรไปด้วยอารมณ์หรือไปเลือกคนอื่นนอกใจทำผิด แต่สุดท้าย King of Cup เขาจะกลับมาด้วยหัวใจเขาจะกลับมาด้วยความรักจริงๆเขาจะกลับมาด้วยความรู้สึกที่เขาไปเจอน้ำทะเลไปเจอความเสียใจไปเจ็บปวดมาแล้วเขาเริ่มรู้แล้วว่าคุณเจ็บปวดเสียใจแค่ไหนที่เขาทำไว้กับคุณที่เขาทำร้ายคุณครั้งนี้เขารู้สึกตัวแล้วนะผมเลยทำนายว่าคนรักของคุณเนี่ยสุดท้ายท้ายสุดจะกลับมาคืนดีจะกลับมาเป็นคู่กันจะกลับมารักกันมากกว่าโอกาสจะเป็นอย่างนั้นและกลับมาเป็นคู่รักคู่แท้กลับมาเป็นคนดีคนเดิมที่ ผ่านปัญหาไปด้วยกันนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหนักแค่ไหนมันจะผ่านไปด้วยกันเพราะ ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขหรือเศร้าเราเป็นคู่ชีวิตกันนะครับมันไพ่มันบอกแบบนั้นเลยนะ เหมือนกับเป็นคู่ชีวิตเป็นอะไรไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมามันจะผ่านไปและรักกันมากกว่าเดิมได้เป็นคู่กันผ่านทุกข์ผ่านสุขและดีกว่าเดิมด้วยซ้ำแต่ถ้าเกิดเขาตามคุณไม่ทันเขากลับมาแล้วคุณไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วล่ะไพ่บอกแบบนั้นว่าไพ่ใบต่อมา เก้าถ้วย Nine of Cups ยังไงเขากลับมาอยู่แล้วแหละแต่เก้าถ้วยเห็นไหมครับเขากลับมาเห็นความรักคุณอยู่ดีนะแต่คุณไม่อยู่ตรงนี้แล้วคุณอาจจะไปอยู่ตรงที่ โบยบินเห็นไหมครับสิ่งดีๆคุณยังอยู่ความรักก็ยังคงอยู่ไม่ได้หายไปไหนแต่คุณอาจจะไปเจอความรักที่เป็นไพ่เก้าถ้วยชาวราศีเมถุนเองต่างหากที่ ไปเจอความรักที่เป็นคู่ของคุณความรักแท้ที่เหมาะสมกับคุณความรักที่เป็นเนื้อคู่นะครับที่จริงใจที่เหมาะสมที่เป็นศีลเสมอกันมากกว่าจะกลับไปอยู่กับที่เดิมๆกลับไปเจ็บปวดเสียใจกับตรงที่รักเต็มที่ไปแล้วดีที่สุดแล้วทำทุกอย่างแล้วให้จนหมดตัวหมดกายหมดใจนะครับให้ทั้งเงินทั้งทองความรักความเข้าใจความใส่ใจจนตัวเองเนี่ยมันผ่านจุดนั้นมาแล้วมันเข้มแข็งมันเติบโตขึ้นมาแล้ว นะครับมันไม่อยากจะกลับไปเจ็บหรือกลับไปทำร้ายอีกต่อไปแล้วรักให้ตายก็คงไม่ไหว ฉันไพ่หมดทั้งหมดไพ่ห้าใบเนี้ยทำนายความรักของชาวราศีเมถุนก่อนเลยว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์มีโอกาสจะพบเจอเนื้อคู่คู่แท้รักแท้นะครับซึ่งเป็นคนที่เหมือนกับเอาสิ่งดีมาให้กลุ่มสังคมกลุ่มเพื่อนหรืองานเลี้ยงงานสังสรรค์การงานสังคมออนไลน์ก็ได้นะซึ่งทำให้คุณได้พบเจอความรักที่มันเหมือนกับคู่ชีวิตเหมาะสมและคนที่อยู่ด้วยกันไม่ได้ทิ้งกันไปเขาเรียกว่าคู่ชีวิตนะครับหรือว่าบุพเพสันนิวาสหรือเนื้อคู่กันนั่นแหละนะครับมากกว่าคนที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแต่กลับมาทุกครั้งเลยนะกลับมาแต่มันไม่ใช่คู่เราเดี๋ยวมันก็ไปอีกอย่างเงี้ยมันพอแล้วเราควรจะอยู่คนที่เขาเป็นคู่ชีวิตที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขยามเจ็บยามเสียใจยามมีปัญหาเนี่ยก็ไม่ได้ทำร้ายหรือแยกออกไปหรือบอกเลิกบอกลากันไปแบบนี้นะครับหรือนิ่งเฉยกันขนาดนี้แล้วรอเราอยู่นั่นแหละรอแต่เรารอให้เราทำก่อนรอให้เรายอมก่อนทุกครั้งเลยจนครั้งนี้คุณอาจจะไม่ยอมแล้วครั้งนี้คุณอาจจะไม่รอแล้วครั้งนี้คุณอาจจะไม่อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ฉันไพ่ใบสุดท้ายครับเป็นไพ่บทสรุปความรักของชาวราศีเมถุนในเดือนกุมภาพันธ์ว่า The Chariot คือการมุ่งมั่นคือการหลุดพ้นคือการเจอสิ่งที่ดีคุณกลับมารักษากันได้คุณกลับมารักกันได้นะถ้าเกิดมันดีพอถ้าเกิดกลับมาแล้วดีกว่าเดิมแต่ถ้าเกิดกลับมาแล้วเนี่ยยังทำร้ายกันอีกคุณอาจจะกลับมาและเสียชาวราศีเมถุนไปเพราะชาวราศีเมถุนอาจจะเดินจากคุณไปแล้วแต่ไพ่ใบนี้คือการทำนายว่ามีใครสักคนหนึ่งกลับมารักษากลับมาเยียวยากลับมาเป็นคู่คุณแล้วนะกลับมารักคุณแล้วนะกลับมาเป็นคู่ชีวิตคุณแล้วนะแต่คุณต่างหากล่ะยังจะอยู่ให้เขารักษาไหมยังจะอยู่รักษาความสัมพันธ์และเข้าใจกันอยู่หรือเปล่าหรือไม่เอาแล้วหลุดพ้นจากกันเถอะ จากกันไปเถอะที่ผ่านมาเจ็บนิดเดียวจากนี้ไปอย่ามาเห็นอย่ามาเจอเจอกันก็ไม่ต้องมาทักนะครับประมาณนั้นต่างคนต่างปล่อยกันไปเลยดีกว่านะครับฉันมาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีเมถุนกันดีกว่าเป็นไงบ้างอย่างที่บอกครับไพ่เด็กถือไม้เท้าเข้ามาครับคนคนนั้นจะทำอะไรตามอารมณ์นะตามใจร้อนอาจจะเป็นการที่เขารักคุณแต่เขายังไม่คิดที่จะหยุดอาจจะทำตามชั่วอารมณ์ชั่ววูบมีคนอื่นนอกใจหรือทำตามอารมณ์ตัวเองการบอกเลิกบอกลาหรือความสัมพันธ์ที่เขาใช้ตัวเองเป็นเหตุผลในการที่เดินจากคุณไปหรือทำร้ายคุณบ่อยครั้งแต่สุดท้ายไพ่ใบต่อมาเนี่ยเขาก็มักจะกลับมาห่วงใยกลับมาขอโทษกลับมารู้สึกผิดกับสิ่งที่คุณเนี่ยเคยส่งข้อความเคยส่ง สิ่งต่างๆไปให้เขาเคยให้ของเขากิน เคยทำสิ่งต่างๆส่งจดหมายรักนะครับ ส่งข้อความดีๆนะครับ ส่งสิ่งดีๆไปให้กับเขา ส่งหัวใจไปให้กับเขานั่นแหละ จนเขารู้แล้วว่าเขาต้องกลับมาห่วงใยกลับมารักษา ก่อนที่จะเสียคุณไปจริงๆ เพราะเขารู้ตัวแล้วครับ Magician เขารู้แล้วครับว่าคุณคือเป็นทุกอย่างของกันและกัน เขาเริ่มรู้ตัวเริ่มรู้สึกแล้วนะ แต่เหมือนกับไพ่ Magician บอกว่าเขาก็ยังรอชาวราศีเมถุนอยู่ เขามักจะเป็นคนที่ อีโก้หรือชอบเล่นเกม ชอบเอาชนะ หรือมักจะคิดว่าคุณต้องทำเหมือนเดิม คุณต้องรักเขา คุณต้องดูแลเขา คุณต้องทำตามเขาเสมอ เขาคิดว่าแบบนั้น เพราะเขาได้หัวใจคุณ ได้ความรักคุณไปแล้ว เขาจะไปจากคุณหรือทำอะไรคุณ เขามักจะคิดแบบนั้นเข้าข้างตัวเองนะครับ ฉันไพ่ไปสุดท้ายขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ตามที่ The Judgment ขึ้นมาเนี่ย สุดท้ายจะเสียคุณไปจริงๆนั่นแหละ เขาจะกลับมาสื่อสาร เขาจะกลับมายอม เขาจะกลับมาเข้าใจมันและติดต่อคุณด้วยความรู้สึกที่ว่า เฮ้ยอยากจะรักษาเหรียญแล้ว แต่เหรียญเนี่ยมันไม่มีค่าแล้วอะกลับมาติดต่อกลับมาเห็นคุณค่าในวันที่มันจบ มันเจ็บ มันเสียกันไป มันจากกันไปแล้ว มันหลุดพ้นต่อกันไปแล้วนั่นเอง ฉะนั้นสุดท้ายมันคือความรักความเข้าใจการสื่อสารบางอย่างที่คุณสองคนเนี่ย ต่างคนต่างรู้สึกถึงกัน รักกัน แต่อาจจะเหมือนกับใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง รักกันแต่อยู่ด้วยกันไม่ได้ รักกันแต่เจ็บ แต่จบดีกว่า ประมาณนั้น ชั้นไพ่ Oracle ครับ แนะนำชาวราศีเมถุนในเดือนกุมภาพันธ์ว่า Fairy นะครับ แล้วก็เขียนว่า The Side หมายความพยายามค้นหาคำตอบนะครับ ว่าทำไมคนหนึ่งคนถึงเดินออกไปจากคุณทั้งที่คุณรักและก็ดีกับเขาอะบางทีนะคุณอาจจะเหมือนกับไปตามหาหัวใจไปตามหาคำตอบในด้วยตัวคุณเองนะ โดยการทำดีให้ไปเต็มที่ไปเลย รักเขาไปเลย รักเขาที่สุดหัวใจไปเลย ค้นหาหัวใจของกันและกันไปเลย ถ้าสุดท้ายคุณรักเขาขนาดนี้ดีกับเขาขนาดนี้ ถ้าเกิดเขาไม่ใช่ คุณก็บินออกมาซะนะครับ มันทิ้งผงพิซซี่ มันทิ้งสิ่งดีๆ มันทิ้งความสวยงาม ไว้ตรงนั้นแล้ว วันใดวันหนึ่งเขาจะมาตามหาคุณ วันใดวันหนึ่งเขาจะได้คำตอบ เหมือนที่คุณเคยค้นหาและตามหาเขานั่นแหละนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาดูคลิปนี้ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลย สวัสดีครับ